แหม
ไปเลยปะ
ไปไปเลยก็ได้
มันวาเวงอ่ะ
แม่ซื้อมอไซค์คันแรกให้เฮียกูยังไม่ออกจากบ้าน เปลืองน้ำมันในสัตว์
อืม กูจับปืนครั้งแรกกูยังไม่เอาไปยิงใครเลย
สัตว์เดี๋ยวติดคุกไอ้เหี้ย
เอาลงได้ปะเนี่ย มึงคิดว่าลงได้ปะ
ได้
คุกนะ
คุกก็บ้า
เราต้องไปบ้านซันนิต้าพี่ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่เลยเออใช่ปะเออนั่นแหละ แล้วพี่ต้องเดินไปตรงรถพยาบาลน่ะมันจะมีศพให้ศพตายตรงนั้นพี่ต้องเดินไปเหยียบมัน แล้วทำไมต้องเหยียบด้วยวะ
ไปย่ำยีมัน
ใช่เดี๋ยว
ไปกำศพพี่พี่เบสจับแก้ผ้าแล้วข่มขืนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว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  ว่าบอ
กู
มันไม่ค่อยอุ่นนะพี่พี่พี่ต้องลนไฟก่อน
มึงรู้แน่มึงเคยทำใช่ไหม
อืม บ่อยคนนี้
คนเมาพูดไปเรื่อยวะ
อืม แล้วแม่งก็ชอบมาโทษกูไอสัตว์ตัวดีเลยมึงอะ
เฮ้ยพี่เบสพี่เบสมีปืนสวยนำหน้าผมดิ
ไม่เอา ก็ไม่รู้
ไม่รู้ดูโจมเขาบอกว่าไม่รู้บ้านอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ปัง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 
อย่าพูดอย่างนั้นสิเพื่อนเสี่ยวนั่นน่ะ
แล้วศพอะ
ไม่ใช่บ้านหลังนี้บ้านหลังนู้นดิ
หาน้ำหาข้าวก่อนไหมบด
ผมไปเข้าไปหาบ้านหลังนู้น
ทางนี้ไม่มีเหรอ
ก็ลองดูดิก็แยกคนละหลังก็ได้
โอ้โห เหมือนแม่งอยากให้กูตายแม่งเอาบลีชมาให้กู
พี่เสียงปืนใช่ปะล่ะ
พี่อยู่บ้านหลัง ได้ยินเมื่อกี้
นั่นแหละ
พี่เข้าบ้านนะ
อ่าฮะผมเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งนะ
อือฮึ ไม่มีศพเลยเนี่ย
ปิดประตูก่อน อ่าผมเปิดประตูนะ
อือฮึ
ใช่หน้าโรงพยาบาล ตรงต้นไม้นู่นต้นไม้ขวา จะมีศพอยู่ ขึ้นยัง
อ่ะ
แต่ไม่ขาดอีกสอง
เดี๋ยว
ไป
เหนื่อยอะไร
วิ่งเยอะก็อย่างนี้แล้วนะ เออ sniper scav ผมต้องฆ่านี่ก่อน
ใช่
มีคนข้างหน้าผม
ใกล้ๆเหรอ
ใช่ข้างบน วิ่งลงมา
เออวิ่งมาทางนี้เหรอ
มันวิ่งไปไหนเราไม่รู้
แกอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ในพุ่มหญ้า มันวิ่งเหมือนขึ้นเขาไปอะไม่รู้หายไปไหนละ
นั่นแกปะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนคนคน ตายปะ
ไม่ตาย อยู่บนเขา
ใช่
โยนระเบิดมา
ผมโยน วิ่งตามมา
โอเค มันหายไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่าง
โดนปะ
ไม่โดน อยู่หลังต้นไม้
ว่า
มาตาย
สองคน
พี่ยิงเหรอสองคนเหรอ
สองคนสองคน พี่ไม่เห็นอีกคนหนึ่งนะแต่ได้ยินเสียงมันยิงแก
ผมเห็นผมเห็นอยู่ไหนวะ
ไปพุ่งปะ
มันเจ็บ ตาย
ตายนะ
มันมันมาตาย ใช่มันตาย
แกวิ่งขึ้นไปปะ
ใช่ บอสเก็บสองว่ะ พี่วิ่งมา
ใช่พี่วิ่งพี่ อยู่ไหนอะศพอะ
ผมนอนรูทอยู่เนี่ย
ไม่ตรงไหนอะกูไม่รู้
อยู่ข้างๆพี่เอาก่อนปะ
เอ่อหาศพไม่เจออยู่ไหนกำลังหาอยู่เนี่ย
ไม่ผมนอนอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆผมเลย
เอาเลขตัวหนึ่งอะ
อยู่ข้างล่างนู่นโอ้ยมันฆ่าคนไปเยอะอยู่
ข้างล่างเหรอ
ใช่
ข้างล่างไหนวะ
เดี๋ยวผมไปบอก
อ๋อนั่นน่ะนั่นเหรอนั่น
ใช่ โอ้ยมีคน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 
ปล่อยแล้วเด้อ แกเก็บปืนมันมาปะ
ใช่เก็บมา
โอเค มันมาสามคนเหรอตรงนั้น
ไม่รู้อะน่าจะคนละตี้เพราะเหมือนมันโดนยิงมันโดนไล่เหมือนกัน
ได้ยินเสียงตีหนึ่งปะ
ตอนนี้ไม่ได้ยิน ผมผมย้ายมาอยู่ไกลแล้วพี่
พี่ก็ย้ายมาลงเขามา
ใช่ เมื่อกี้ผมยิงนะบอกไว้ก่อน
อืม ไม่เห็นนะตอนนั้น โอ้พี่โดนยิง พี่ตาย
ยิงจากไหน
อ๋อจากไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นนะ
ไม่มีเก็บเสียงด้วย
อืม
จากไหนวะ
ไม่รู้จากไหนอะ โดนหัวกูอะ ข่วยเอ้ย
เก็บได้สองอะ
ไม่ชอบไม่ชอบมาเหี้ยเนี่ย ด่านที่กูเกลียดที่สุดละในเกมนะ
ใช่
สภาพเราแบบพักไม่ไหวเดินมาแบบเนี้ยค่ะจากโรงแรมแต่ว่าวันนี้มันปวดแขนมากๆเจ็บทั้งซี่โครงเจ็บทั้งศีรษะนะคะ วันนี้นะคะเราจะเข้าไปล้างแผลแล้วก็เปลี่ยนผ้าพันศีรษะค่ะไปค่ะตามรถพยาบาลมาเลยนะคะล้างแผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหนวะ มันใช่ซานซูเปอร์เซอร์เหรอไอซูเปอร์โซนิกเหรอ
น่าจะมันโดนหมวกกันน็อกพี่ตอนแรกไม่ตาย
น่าจะซูเปอร์โซนิกแล้วงั้นเพราะซูเปอร์โซนิกมันเดินทางช้า
แล้วมันก็ยิงซ้ำ
ไม่แรงด้วย อยู่ข้างผม เห็นมาละ
เก็บมันดิ
มันโดดอยู่บนก้อนหินนะ จะบอกว่าใช้โปรเนี่ย
ไปฉี่ดีกว่าเฮีย เหม็น
เสียงมันก็โดดก้อนหินนะ โป
โปเหรอ
โป
รู้ได้ไง
ผมอยู่ที่นิ่งๆเฉยๆมันยิงผมอะ
ถึงว่า
ก็ว่าอยู่อะไรอยู่บนหัว
โป
ลืมถอดไม้คาดผม
ชัวร์ๆเลยนะ
อืมเดี๋ยวพี่จะดูคลิปปะล่ะ
ไม่อะเชื่อ